สวัสดีครับนี่อยู่กับผมอยู่กับผมแชมป์300ครับกลับอยู่กับน้องชายผมฮะกลับมาแล้ว
สวัสดีครับผมใช้300ครับผม
ครับวันนี้เราจะมาอัปเดตสต็อกไปกับ
โอ้
300 Garagelife Showroom แต่ก่อนในการที่จะเริ่มอัปเดตสต็อกนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ไปฮะ
Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยแล้วก็กดแชร์ไลฟ์สดนี้ออกไปด้วยนะฮะ
มีปุ่มอะไรกดไปฮะกดไปเยอะๆ
แล้วเรามีกลุ่ม Open Chat ครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างรถเข้าใหม่ของ300 Garage ครับคุณจะอัปเดตก่อนใครหลายๆคนอยากจะซื้อรถแล้วก็พิมพ์เข้ามาว่า
ครับ
อย่างล่าสุด RCZ
อ่ะ
ขายหรือยังราคาเท่าไหร่มันจบกลางอากาศตั้งแต่คนที่อยู่ในกลุ่มของรถเข้าใหม่ของ300 Garage แล้ว
เรียกว่ามันเป็นรถที่รุ่นที่ฮอตฮิตเหมือนกันนะ
และจบไปราคาแบบดีเดือดด้วย นะฮะสำหรับ FC 300 Garage นะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะขายรถยนต์มือสองติดต่อเรามาได้เลยนะเรารับซื้อไม่อั้นมาเลยครับรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์รถตลาดรับหมดครับปอร์เช่เฟอร์รารี่ลัมโบมาหมด
มา ไม่ว่าง ไม่ว่างขับมาเดี๋ยววิ่งไปดูเอง
ใช่ครับเดี๋ยวไปดูทั่วไทยครับแต่ขอให้ราคาจบพร้อมจบเราไปครับเราบอกว่ารับซื้อไม่อั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะนะแต่เรามีพันธมิตรที่ดีมีเพื่อนพวกมีเพื่อนๆนะฮะ
ใช่ ใช่เรามีอีกหลายคนที่คอย support เรา
ใช่ครับอ่ะแบบนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถ300 Garage เปิดบริการทุกวันครับและมีราคาดีๆสำหรับวันแม่ด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะได้นะครับ
วันแม่คือพรุ่งนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอา
นะฮะอย่าลืมที่ไปดูดนมใครก็ไปไหว้เขาด้วย
ก็ไปไหว้เขาด้วยซื้อพวงมาลัยไปด้วยนะฮะ
นะฮะไหว้ไม่ถูกเลยใช้ที่ไหว้ไม่ถูกเลยเยอะมากอ่ะมา
ร้านพวงมาลัยรวยพรุ่งนี้
เราพามาดูอีกหนึ่งอย่างที่เราทำแล้วกัน
อะไรครับผม
หลายๆคนรู้ว่าเราติดรับติดฟิล์มกระจกรถเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับของเบาฟุ้งตอนนี้เราเปิดอีกลายผลิตอีกลายหนึ่งนะฮะเป็น
อ่ะ
wrap สติกเกอร์นะครับจาก300 Garage นะฮะ
นอกจากติดฟิล์มแล้วตอนนี้รับ wrap สติกเกอร์เพิ่มด้วย
ใช่ครับขอบคุณลูกค้าด้วยที่ส่งงานมามีวันนี้มีคันนี้คันหนึ่งแล้วก็มีปอร์เช่คันหนึ่งรับรถ
นี่ อ๋อนี่คันข้างนอก
ใช่สีเขียวสีเขียว GT3 นะฮะอ่ะคันนี้รับเป็นสีเกรยอนนะครับ
ถ่ายแล้ว อันนี้คือรถลูกค้าถูกไหมครับ
ใช่ใช่ฝากมาแล้วครับสีเกรยอนนะฮะ
ฝากมาแล้วเฉยๆ
ก็ตอนนี้กำลัง
อ๋อเป็นนี่เป็นเทาเกยอนสวยนะ
ใช่ กำลังเริ่ม wrap กันอยู่นะฮะก็สำหรับท่านใดที่อยากจะเอา wrap สติกเกอร์ก็ติดต่อมาแล้วกันราคาพิเศษแน่นอนเพราะช่วงเราเปิดตัว
ใช่อยากได้สีอะไรยังไงทักมาคุยกัน
ใช่ใช่มันก็อยู่ที่เกรดของฟิล์มเกรดอะไรเงี้ยนะฮะก็ลองทักทายมาดูราคาพิเศษแน่นอนสำหรับท่านใดที่อยากจะ
ใช่ครับ
wrap สติกเกอร์นะฮะเป็นช่วงทดลอง
บอกคนอื่นได้นะ กระซิบนี่บอกคนอื่นได้นะ
ใช่เป็นช่วงทดลอง
ใช่
นะครับอ่ะเราไปดูรถเข้าใหม่กันดีกว่าผมต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถเข้าใหม่เราเยอะมากๆเราเริ่มจากด้านนอกก่อนไหม
ได้ครับ
พาไปด้านนอกก่อน นะฮะ อ่ะให้น้องใช้รีวิวคันนี้ดีกว่า Benz A250
โอ้ตาย ตายแล้ว
เฮ้ยคุณคุ้นมืออยู่รถคันนี้
เฮ้ย คันนี้นี่มัน AMG บาบัตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ A250 โอ้สวยๆเลยคันนี้เป็น AMG แล้วก็มีบาบัตพ่วงมาด้วย
ครับ
นั่นก็คือตัวล้อของเขานะฮะแล้วก็
ครับ
part ที่เป็นคาร์บอนเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
สำหรับเจ้า A250 AMG เนี่ย จะมีนี่จุดเด่นๆของเขาก็คือพวกขีบแดงขอบแดงตาแดง
ครับ คันนี้ผมพิเศษเลยดีกว่าเอาแบบว่าเร็วๆ 899,000 บาทแต่ถ้าโปรวันแม่จองพรุ่งนี้ภายในวันแม่หมดหลังเที่ยงคืนโปรโมชั่นนี้หมดแล้วนะ
899
799,000 บาทเท่านั้น
7 เบนซ์ 799
มีประกันประเภทหนึ่งอยู่ด้วยคันนี้
บ้า
มีประกันประเภทหนึ่งอยู่ครับ 799,000 บาทเฉพาะคันนี้เท่านั้นครับคุณได้ AMG แพ็กเกจบวกกับชุดคาร์บอน Kevlar แท้ล้อ Brabus เบรก AMG นะฮะ
บวกล้อบาบาด คุณลองคิดดูล้อไหลเบาะ
เฉพาะ
AMG ด้วยภายในเป็นหนัง Nappa กับ Alcantara
นะฮะเฉพาะชุดแต่งจัดเต็มนะฮะสำหรับท่านใดที่อยากได้นะมาเลยครับ
เป็นไง พวงมาลัย multifunction paddle shift
ครับ
คันนี้ความพิเศษของเขาคือนอกจากมันจะมี AMG
ครับ
แล้วมีล้อที่เป็น Brabus
ครับ
ด้านหลังเขาใส่หางหลัง wing หลังที่เป็น Brabus มาด้วย
ใช่เป็น Brabus หมดแล้วครับคันนี้
นี่
สวยจัดครับ Brabus ทั้งคันท่อ Brabus
ใช่มีท่อ
diffuser หลัง Brabus ครับ
นี่เป็นไงแล้วก็ belt นะครับผม
belt แดงครับ
เป็น belt แดงด้วย
799,000 บาทเท่านั้น
บ้ายโน้ตซื้อซิตี้เท่าไหร่นะ <laughs> ไอ้โน้ตซื้อซิตี้มา 600,000 กว่า
600,000 กว่า นี่ฮะ 799,000 บาท
A250 700,000 กว่า
ถ้าจองออนไลน์ภายในวันที่ 12 นี้
เอา
สไลด์ส่งฟรีทั่วไทย
สไลด์ฟรีให้อีก ตาย แล้ว
Net price 799,000 บาท มีคันนี้คันเดียวตามสภาพนี้คือไม่ต้องเก็บอะไรแล้วอะล้าง
เบรก AMG นะเบรกแดงนะ
อะไรก็เรียบร้อยก็สวยแล้วนะฮะ
จริง
799,000 บาท สไลด์ส่งฟรีทั่วไทย
ฟังแล้วขนลุกเลย799ขับเบนซ์
โคตรถูกครับ
บ้าเอานี่มินิ
อ่ะ คันต่อไปมินิคูเปอร์ครับ
คันที่แมนคันนี้
อ่ะ
S อ่ะคันนี้เป็น Cooper S ด้วยเป็น All 4ด้วย
699,000 บาทเราไม่ขายครับ
ครับ
ราคาโปรวันแม่ภายในวันที่ 12 นี้หมดหลัง 24 ชั่วโมงนี้แล้วไม่ได้แล้วราคานี้
อยากฟังชัดๆครับผมเนี่ย
649
649,000 บาท
สไลด์ส่งทั่วไทยตามสภาพนี้ครับ
ตามสภาพนี้
ใช่แต่รถไม่ได้นี่นะ เดี๋ยวเช็ดล้างขัดสีเคลือบแก้วให้
อ่ะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ปกติ
แต่ไม่ได้มีวารันตีไม่ได้มีอะไรให้
ใช่ ตามสภาพนี้ไม่ได้หมายถึงว่าฝุ่นเกาะไปนะล้างให้
นะฮะ 649,000 บาทพร้อมเลขทะเบียนด้วย
ครับเลขทะเบียนเอาพามาดูหน่อย
86666
เฮ้ยสวยเลขทะเบียนสวย
มีเพียงคันเดียวนั้นมาก่อนจองก่อนได้ก่อนแต่เราการันตีรถทุกคันครับไม่มีการชนหนักมีความจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทั้งหมดยินดีซื้อคืนแต่ตามจนที่คุณซื้อไปหนักค่าเสียเวลาจากการดีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ
ซีซั่นหน้าผมจะพาเขาไปสมัคร The Rapper ฮะ
649,000 บาท คูเปอร์เอสเบาะเล้าด้วยให้ดูเบาะเล้าหลังคาแก้ว
Cooper S นี่ดูนะ Cooper S All 4เบาะเล้าหลังคา panoramic glass roof
ครับ
ดูด้วย โคตรหล่อ
นะฮะ
นี่ล้อรู้สึกจะเป็น JCW
ล้อเนี่ยเป็นล้อ2ชิ้นด้วยตัวท็อป
ใช่ไหม
ครับ
นี่เป็นล้อนี่เป็นล้อ2ชิ้น JCW สวยๆมีฝาดไอตามันหายไป
ตาซื้อ Lazada ได้
ไปซื้อเอาสั่งเอาแปะเอานิดหน่อยครับผม
อีคูปคันนี้ดาว 200,000 ครับ
E Coupe E 200
ใช่ครับ
E 200คันนี้
อันนี้ 219
อ่ะคันนี้ฝากขาย
SLC
คันนี้ SLC 219 R
นะครับ คันนี้ดีกว่า
CLS
CLS 350 V6 เครื่อง 3,500 ดีเซลประหยัดน้ำมันมาก
อันนี้คือตัวท็อป
ตัว soft สุดของ top line ดีเซล
นี่
นะฮะ ราคา 1,190,000 บาท เอาไป 1,090,000 บาท
ลดไป100,000เลย
สไลด์ส่งทั่วประเทศไทย
เฮ้ย
ราคานี้นะ ตามสภาพนี้นะ ไม่ได้เก็บงานให้นะ 1,090,000 บาท ฟรีประกัน ฟรีจัด ฟรีโอน warranty ให้1 ปี
เอาไปสิ
ไม่ต้องพูดเยอะ ไมล์ 87,000 กิโลเท่านั้น
AMG รอบคันสีขาว
1,090,000 บาท แถมหมดทุกอย่าง ตามที่บอกครับ
โอ้ไป
สปรินเตอร์1,890,000อยากได้ราคาไหนมึงโทรมาเลย ต่อซื้อจริงโทรมา ต่อมาเล่นๆ ไม่ต้องโทรมาเสียเวลาชิบหาย
ถ้าอยากได้ค่อยว่ากัน
อยากได้โทรมาครับ ราคาขายได้ขายให้
ถ้าขายไม่ได้เราก็จะบอก
เซลล์โต๊ะหน้าเสียนะฮะ โดนต่อมาหลายเคสไม่จบสักทีครับ สปรินเตอร์ต่อทำเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ ต่อแล้วก็ไม่ซื้อครับ
เซลโตเขาเศร้าตั้งแต่เคแมนคันแดงเขาแล้ว
นะฮะคันนี้จองแล้วนะครับ คันนี้จองแล้ว
คันนี้จองแล้วอ่ะคันนี้ใช่ไหมที่ฝากมาแล้วสติกเกอร์
ใช่แต่ลูกค้าฝากขายด้วยนะ2,790,000 บาท
279
ถ้าอยากได้ขายนะ
อันนี้สีเดิมแต่เดี๋ยวจะ wrap สีเขียว GT3
สีเดิมแต่แล้วสีเขียวครับ เขาบอกว่าอยากสนับสนุน300 กะลาดครับ
เอาขอบพระคุณมากเลยนะฮะ
อ๋อ
สวัสดีด้วยครับผม
สวัสดีครับพี่บังซาครับ
เดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์ครับผมพี่
อ่ะ เรามาดูในส่วนของรอบนอกดีกว่า คันนี้
เฮ้ยคันนี้เอาจริงๆคันนี้ผมไม่เคยเห็น
ครับเขาเรียกว่า Daihatsu Move
อ๋อ
รถทะเบียนแท้แบบ 32 คันเดียวในประเทศไทย
ครับ
ไมล์ 30,000 กิโลครับ ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าผมตั้ง 789,000 บาท
คันนี้เป็นรถนำเข้าไหมครับ
นะฮะนำเข้าครับ แล้วก็มีลูกค้าคุยโทรศัพท์กับผมแล้วต่อราคาแล้วก็เงียบไป
ครับ
คือผมไม่อยากว่าเพราะเขาบอกเขาไม่อยากให้ว่า คือผมก็ไม่เข้าใจว่าจริงๆรับโทรศัพท์บอกไม่ยังไม่พร้อมยังไม่อะไรบอกได้เลย
สามารถคุยกันได้ตรงๆคุยกันได้ตรงๆ
ลูกน้องบอกว่าทำงานใช่ลูกทำงานเอาอย่างนี้ครับ ราคาพิเศษถ้าคุณเห็นคลิปนี้นะ ใครเห็นคลิปนี้นะฮะไดฮัตสุมูฟมีคนต่อราคาผมมาหลายคน
อ่ะ
ผมขายให้ในราคาแบบว่า
ฟังดีๆฟังดีๆทุกคนฟังดีๆจับตาฟัง
แบ่งกันใช้
แล้วไม่ต้องต่อแล้ว
ใช่
ว่าไปครับ
ผมขายราคาไม่แถมอะไรเลยนะ สภาพนี้ขัดสีเคลือบแก้วให้อย่างเดียว แล้วก็พร้อมส่งรถ ไม่ต้องต่อแล้วนะ ไม่เหลือกำไรแล้ว ขายแบ่งปันครับ 799,000 บาท เหลือเพียง 699,000 บาท
699,000 บาท
มีคันเดียว มึงไปหาในตลาดไม่มีเลย
อันนี้เรียกเคคาได้ไหมครับ
เคคาครับ ออกห้าง 1,690,000วันนี้เหลือ
นี่
699,000 บาทครับ
699,000 บาทสีเขียว
นะฮะ ไม่ 30,000 กิโล
เกียร์
รถคันนี้เจ้าของเก่าเป็นเจ้าของค่าย Love Eat ครับ
อ๋อ เอ้าไม่ต้องบอกนะว่าเป็นใครแต่ก็ไปคิดเอาแล้วกันเจ้าของค่ายเป็นใครฮะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ สวย ๆ เลยครับ
ใช่เกียร์อยู่ที่คอไหมครับผม
เกียร์อยู่ที่คอครับ
นี่
นะฮะ
สวยๆดูดิเป็นไดฮัตสุ
โคตรสวยคันนี้
เฮ้ยจริงจริงจริงสีมันน่ารัก
699,000 บาทเท่านั้นราคาไม่ต้องคิดเยอะ โอนจองได้เลยครับคันนี้ขายราคานี้ภายในวันที่12นี้เท่านั้นไม่ต้องคุยเยอะรถทะเบียนแท้โอนขนส่งครับ
คิดเยอะไม่ได้ฮะเพราะมีคันเดียว
ใช่
ถ้าคิดช้ากว่านี้ก็คือคนอื่นเอาไปกินฮะ
ครับผม
เอาข้างหลังไหมนี่ ไหนๆก็หันหลังมาแล้ว
คันนี้ยังไม่พีทเดี๋ยวก่อนคันนี้ดีกว่า
อ่ะเอาคันไหนฮะ
มินิครับทีมเซลล์รอเบอร์อยู่ผมขายให้ในราคาแบบเหมาเหมามาก่อนได้ก่อน
เหมาขาย4 คัน
นะฮะราคาคันนี้ตั้งอยู่ 699 699ครับคันนี้
ครับผม
เอาไปแบบพิเศษครับ
ครับ
659
659
ครับ
คันนี้เป็น56
เดี๋ยว service ให้ด้วยคันนี้น่าจะต้อง service เดี๋ยว service ให้ก่อนออกรถ1รอบ
อ่ะเดี๋ยวจัดการให้แล้วกัน
นะฮะแต่ตามสภาพนี้นะพวกสีพวกอะไรไม่เราไม่เก็บ
ว่าไป
659,000 บาทเพราะเดี๋ยวนี้เราขายในราคาไม่แพง
สีก็คือเราขัดให้เคลือบแก้วให้แต่ว่า
ใช่ครับ
พวกที่เป็นรอยถลอกต่างๆเราอาจจะไม่ได้เก็บงานให้
ใช่ครับ 659,000 บาทคันนี้ครับ
ครับผม
699,000 บาทให้ 639,000 บาท
เฮ้ย
คันนี้ต้นทุนมาแพงกว่า 639,000 บาทพอ
สีแดงคาดดำ
คันนี้เป็นสีสเปค UK หมดเลยนะฮะ
หลัง
คันนี้จอ COMAND ครบหมดนะฮะสวยๆเลย
อ๋อนี่
นะครับ
ก็จะเห็น
เปิดประทุนจาก 899,000 บาท
899
799,000 บาท ขายแบบ
R50
R50 เปิดประทุนเขาเรียกว่า R52 เปิดประทุน
R52
นะฮะคันเหลือง 459,000 บาทผมโปรอยู่399เอาไป 389,000 บาท
เอาว่าไป
รถทะเบียนแท้นะฮะไม่ใช่รถจะประกอบรถทะเบียนแท้ออกศูนย์บ้านเรา
ทุกคัน
นะครับ
อ้าวไป
มินิคูเปอร์ครับทีม QC ผมขับไปกันชนหน้าแหกครับเดี๋ยวสั่งให้ใหม่ นะครับ 1,090,000 บาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งครบหมดเลย
นี่ F นะ
F56
นี่ F56 นะไม่ใช่ R นะ1,900,000เนี่ย
ครับ
เอา
พูดเยอะอันนี้นี่
ไป
มานี่มา
ไปไหนฮะ สีมันก็เด่นกว่าชาวบ้านแล้วเนาะ
นะครับ
เราจะไม่พูดก็ไม่ได้
รถผมเองคันนี้
ว่าไปครับเท่าไหร่ครับผมวันนี้
ผมตั้งอยู่ 999,000 บาทครับ
วันแม่ขายคันนี้ไปซื้อให้แม่ใหม่ไหม
999,000 บาทถ้าคุณซื้อวันนี้นะผมจะพูดแบบนี้ว่าวันนี้คุณไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยประมาณสัก1,900,000 ปลาย
อ่ะกลมๆก็ล้านอ่ะ
ใช่นะฮะ
เสร็จ
แต่วันนี้อาจจะไม่มีรถให้คุณแต่มาที่นี่ผมขายคุณเนี่ย wrap สติกเกอร์ไป 50,000 นะผมซื้อใช้ฟิล์มอย่างดี อาจจะสวยผมแต่ไม่สวยมึงก็เรื่องของมึงไม่เป็นไร
ฟิล์มรอบคัน
ฟิล์มเบาฟุ้งติดไป 20,000 กว่าล้อผมใส่ไป 100,000 80,000 อะ
ล้อ
7-8 หมื่นอะล้อผมอะ
รวมๆแล้วทำไปต้องมี200,000
นะฮะ
กว่า
959,000 บาทผมให้ Profender ชุดหนึ่ง
ให้ Profender อีกชุดหนึ่ง
อีก 30,000 กว่าผมให้ใส่ Profender ให้อีกชุดหนึ่งเพราะว่าเราจะไปใส่ผมสั่งไว้แล้ว
สั่งไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ Profender อีกชุดหนึ่งถ้าคุณจะในราคา 959,000 บาทแล้วแต่งจัดเต็มแบบนี้
เอาไปเลย
ใช่ 959,000 บาท
โอ้
ผมจะไปขายครับรถภาระผ่อนไม่ไหวแล้ว
เอาใครอยากได้รีบซื้อฮะ
นะฮะ
เฮ้ยสีน่ารักด้วย
959,000บาท นะครับ
รับรองว่ายังไม่มีใครแรปสีนี้แน่นอนสำหรับคุณแคท
ไป นะฮะ 2SX 1,090,000ครับไม่ต้อง present เยอะไปด้านในดีกว่าร้อน S Panamera S ครับ
พานาเมล่าเอส
289ครับ
นี่289ใครที่อยากได้
นะฮะ289
E 250
289จาก3,900,000เหลือ289แล้วนะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเบ็ดเสร็จแสนกว่าบาทแล้ว
อ่ะ ขายได้จริงอ่ะ
นะฮะ ถามให้
เอาไปคันนี้ด้วย
อีคูป1.3 ล้านจาก1.49 ล้านเหลือ1.39 ล้านครับ
E 250 Edition เปิดประทุนพัดคาร์บอน
นะครับอ่ะ คันนี้มาแค่289ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนหมดทุกอย่างครับจัดไฟแนนซ์ได้2.5 ล้านครับ
อยากได้อะไรมาเอาไปมาแค่น
นะครับ อ่ะ E 250เปิดประทุนคันนี้7 speed
อ๋อคันนี้เป็น7 speed แล้ว
7 speed ครับ7 speed ไม่แสนโลเปลี่ยนเฟือง Advance แล้ว
AMG
ครบหมดครับ7 speed แล้วนะ
เท่าไหร่ครับคันนี้
1,790,000 บาทขาย1,590,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน
เฮ้ย 1.59 ล้านเดี๋ยวก่อน เปิดประทุนนะคันนี้
ใช่ รถแอร์ไทยมันฝากขายไม่เป็นไรหรอกให้มันขาดทุนช่างแม่ง
เอาสิไป
1,590,000 บาทคุณไปเปิดในตลาดรถดู
จริง
7 speed นะมึงอย่าเอารุ่น5 speed มาเทียบนะ
อย่าให้เราปิดมันหน้าเดียวกัน
5 speed ยังขายล้าน5ล้าน6ล้าน4 ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้าน 6 7 speed ล้าน59ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน
ใช่ ต้องมี เอาสิ
ออกรถเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ล้าน3ล้าน4
ราคาเท่าๆกับ5 speed เลยนะ
ใช่ครับ SLK 899 service ไปแล้ว 60,000 กว่าบาท ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนครับ
นี่ไป SLK
นะฮะ
ต่อมา
SL อันนี้ครับ
โซเลอร์
Sawyer 4 SC 430 Sawyer Toyota Sawyer ครับ
นี่
คันนี้ก็จริงๆถูกมากแล้วนะล้าน49เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครอยากได้คันนี้นะโทรคุยเรื่องราคากัน ถ้าพอลดได้เดี๋ยวลดให้เพราะลดลงมาเต็มกราฟแล้วคันนี้แล้วก็ในตลาดเนี่ยถูกที่สุดจากไฟแนนซ์ราชธานีได้ล้าน3
คือเอางี้ถ้าใครอยากได้จริงๆลองโทรคุยดีกว่า
โทรคุย น้ำลายอยากคุย
เพราะว่าถ้าลดกว่านี้ถ้าตั้งรถกว่านี้มันขายมันเข้าเนื้อแล้วมันไม่ได้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว นะฮะอ่ะ
แต่ถ้าอยากได้จริงจะแบ่งให้แล้วกัน
350Z 1,090,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนครับ
เดิมๆทั้งคันคันนี้
ใช่ฟรีจัดฟรีโอนครับคันนี้1,090,000 บาทนะฮะมัสแตงผมขายแบบว่า คันนี้คันเดียวเลย ผมขายแบบว่าถูกที่สุดในตลาด
เท่าไหร่ครับ
2,890,000 บาท269พอ
269
2,690,000 บาทสีส้มก้าวไกล
เบาะเลคาโล
เบาะริคาโร่ครับ2,690,000 บาท
นี่แล้วก็ part ที่เป็น
ชุดแต่งด้วยฮะครบหมด
ชุดบังแดดพวกนี้
จัดไฟแนนซ์ได้ 2.4 ล้านครับ
269 สวยๆ
2,690,000 บาทเท่านั้น
อ่ะใครอยากได้เคแมนครับ
แคแมน229ครับคันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วส่วนคันนี้ครับ12,900,000เหลือ11,800,000พอ
เฮ้ย
ลดล้านหนึ่ง
รถเป็นล้านนะคาเรล่า
11,800,000พอ
ถามจริงไปซื้อศูนย์มีรถหรือเปล่า
ไม่มีครับ คันนี้ option เต็มสีเกยอน sport design aero package ครบหมด
ดูดิ part
ภายในเบาะแดง คันนี้ option เต็มตึงๆเลยนะฮะคาร์บอนครบหมด หลังคาแก้ว
คันนี้นี่พอๆกับคันเหลืองของเฮียเลยไหม
ใช่ครับแต่คันเหลืองเต็มกว่า
อ่ะคันเหลืองก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ใช่ครับ
แต่นี่ก็โอ้นี่ก็ใส่มาเต็มนะภายนอก
นะฮะ 12,900,000ขาย11,800,000ครับ
รถไปล้านหนึ่ง
เอาไป Corvette ไหม Corvette กับ Boxster 2คันสุดท้าย Boxster คันนี้ 4,90,000 บาทเราเพิ่งแต่งไปนะ
จริงๆ อ่ะ
เราเหลือ3,890,000 บาทฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอนไปเลย
ครับ
นะฮะคันเดียว
คันสุดท้ายแล้ว
Corvette C8 ครับลูกค้าจองแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านครับขายดาว 890,000 บาท
ขายดาว
ผ่อนอีก44งวดเบ็ดเสร็จแล้ว9,590,000 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณจะซื้อ
เงินสด ปิดจบเลยอ่ะ
Stingray Stingray ตัวนี้ปิดจบส่วนลดประมาณ 400,000 ผมต้องบอกเลยว่า Stingray คันนี้หรือ Corvette C8 คันนี้เขาเรียกว่ารุ่น 3LT
ครับ
มันจะมี 1LT 2LT 3LT 1LT 2LT เนี่ยราคาจะประมาณ8ล้านกว่า 9 ล้านแต่ถ้าเป็น
ครับ
3LT ที่เป็น Spider แบบนี้หลังคาแข็งเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 10 ล้าน up วันนี้คุณได้ในราคา 9,590,000 บาทรวมดอกเบี้ยหมดแล้วถ้าวันนี้คุณซื้อรถมือ 2 ราคา 9 ล้านกว่าจัดไฟแนนซ์ใหม่โดนดอกเบี้ย 2 ล้านเกือบ 3 ล้าน
อย่าเพิ่งนะฮะ ผมคิดว่าความพิเศษของมันอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
พวงขวาด้วย
พวงมาลัยขวาด้วยครับ
พวงมาลัยขวาตรงกับบ้านเราเลยไม่ต้องไปตามหาไม่ต้องรอรถ
ใช่ พวงมาลัยขวาแท้ออปชั่นเต็มคันนี้ trim ต่างๆเป็นคาร์บอนหมดขอกุญแจหน่อยฮะ C8
นี่ฝั่งนู้นเลยฮะ
เบาะคาร์บอนภายในคาร์บอนครบหมดนะฮะเครื่องเสียงโบว์
ใช่ครับโบ
ครบหมดนะครับ
แต่ผมชอบภายในเขานะ
ครับนี่หลังคาเปิด
นี่สไปเดอร์หลังคาเปิดประทุนฮะอย่างที่บอก
อย่างกับ 488ครับ
โคตรหล่อด้วย โอ้โห ภายในอย่างกับห้องนักบิน
นะฮะ
คันนี้ผม
9,590,000 บาทใช้เงินดาว 850,000 บาท ผ่อนเบ็ดเสร็จ overall 9,590,000 บาทเท่ากับคุณซื้อรถคันนี้ในราคา7ล้านกว่าเอง
7 ล้านกว่าเอง
และจัดไฟแนนซ์โดนดอก
ใช่ พวงมาลัยขวาตรงรุ่นสไปเดอร์ คุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วคันนี้จบเลย
หาที่ไหนวะ
ล้อก็เปลี่ยนมาแล้วนะ
คันนี้ชุดแต่งครับล้อ Z-Force นะฮะหรือ BC ของล้อแบรนด์
นี่
Z-Force นะฮะแล้วก็ใส่ลิ้นคาร์บอนจาก AZC มาครบหมดแล้วลิ้นเพชรคาร์บอนลิ้นชุดแต่งรอบคันตรงรุ่นนะฮะ C8
ล้อที่สั่งทำ
ใช่ครับแล้วก็สติกเกอร์ที่เดี๋ยวจากการเก็บงานให้นะฮะอันนี้เป็นรอยถลอกเฉยๆนะฮะแต่ไม่มีได้ถึงตัวสีรถนะครับแล้วก็
สติงเลย์
wrap ใส่ไปอีก 200,000 กว่า นะฮะคันนี้ใส่สปริงโหลดอะไรครบหมดแล้วนะครับหล่อเลยอะเอางี้ดีกว่าคุยกันที่ว่าหล่อเลย
จริง โคตรหล่อเลย อย่างเดียวในรถคันนี้นะที่ผมรู้สึกเคือง งกหน้าจอไปหน่อยคนขับดูได้คนเดียวอะ
ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นเลย
ครับผม
ที่เหลือคือหล่อทั้งคันเลยฮะ
อ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถมือสองจาก300 Garagelife Showroom วันแม่ครับเข้ามาโปรพิเศษ300
ครับ
Garage นะฮะ
ครับ
จัดให้สำหรับลูกค้าของ300 Garage ครับพิเศษแน่นอนสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รถแวะเวียนมาเลยเปิด24ชั่วโมงเลย
พร้อมต้อนรับทุกคนครับ
เราต้องบอกว่าเปิด24ชั่วโมงคืออะไร เราเปิดจริงๆ9โมง
ใช่ครับ
ถึง 2ทุ่มแต่นอกเหนือเวลาคุณโทรคุยได้ตอนนี้เรามีทีม sales support มากกว่า 5-6 ท่าน
อันนี้
คอยดูแลคุณไม่มีหลุดแล้ว
คือปกติเนี่ย
ใน2ท่าน
โชว์รูมเนี่ยเปิดอยู่แล้วคือ9โมงถึง2ทุ่มอันนี้คือเวลาทำงานปกติ แต่ใครที่อยากมาก่อนหน้าเวลานั้นหรือหลังจากเวลานั้นติดต่อคุยกันก่อนเราสามารถอยู่รอท่านได้หรือนัดเวลากันเราพร้อมขายเลยอ่ะ
โทรจองได้ ใช่ครับ
มา
ก็สำหรับท่านใดที่อยากได้รถจาก300 Garage ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
วันอาทิตย์นี้ครับ
subscribe ด้วย วันที่นี้มีขาย coffee ครับนะฮะวิดีโอยังไม่ได้ใส่เข้าไปใช่ไหม โหลดได้ไหม ฮะเอาตอนไปตัดใช่ไหมโอเคครับ
อ่ะ อ๋อมีแอดมินปักหมุดลิงก์
มีลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะฮะก็มีลิงก์ open chat ในเรื่องของรถเข้าใหม่ของ300 Garage แล้วก็ลิงก์ของ
ใช่ครับ
Friend Car and Coffee จริงๆกิจกรรมนี้เราจัดขึ้นเพราะว่าเราเป็นคนชอบรถ เราอยากได้เพื่อนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับรถยนต์เหมือนกันมาพูดคุยกัน
ใช่ครับ
เราจัดงานครั้งนี้นะฮะไม่มีคำว่า VIP ไม่มีคำว่ารวยไม่มีคำว่าจน
ใช่
ขับรถอะไรก็ไปได้ขอแค่อย่างเดียวครับที่ทุกคนมีความชอบเรื่องรถและสามารถพูดคุยกันได้คุณจะขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้
จริง ถ้าคุณติดตามแต่แรกนะขับมอเตอร์ไซค์มา
จักรยานก็มี
ใช่มีหมดเลย
นะฮะเราไม่มีการแบ่งแยกครับถ้าคุณชอบเกี่ยวกับรถยนต์ไม่มีอะไรมาเป็นแบ่งแยกมาแบ่งแยกพวกคุณได้วันนี้เราจัดงานวันที่
ใช่ครับ
13 สิงหาที่ Roller Roaster นะฮะเส้นถนนพันนก ในระยะในช่วงเวลา 9 โมงถึง
9 โมงถึง 11โมงครับ
11 โมงแต่ผมต้องบอกแบบนี้ว่าใครมาก่อนจอดก่อน
ครับ
ใครมาทีหลังไม่มีที่จอดอย่าด่าเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่าคุณจะมากี่คนเราไม่ได้เปิดลงทะเบียนหรือขายบัตรเป็นงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ช่วยแดกของที่ร้านเขาด้วย
ใช่ ช่วยอุดหนุนร้านเขานิดนึงเพราะเรายืมสถานที่เขา
แก้ว2 แก้ว ใช่ครับนะฮะก็มาก่อนได้ก่อนต่อให้มึงขับอเมริกาบูคาตี้เวลอนที่อะไรมามึงมา
ต่อให้เอาเฮลิคอปเตอร์มาทีหลังก็ไม่มีที่ให้จอดเหมือนกัน
หน้าถนนครับไม่ที่จอดครับไปจอดตรงไหนก็เรื่องของคุณครับมาก่อนได้ก่อนครับมาจอดก่อนแล้วมีของ
ใช่ครับ
souvenir จาก300 Garage ครับเสื้อ Limited Edition
สำหรับ คนที่เรียกว่ามาเช้า
มาเช้าเราก็มีเสื้อ Limited Edition
ใช่
มาสายแต่ได้บัตรของเราเนี่ยวนรอบแล้วสามารถมาจับฉลาก Lucky Draw ได้จะมีเสื้อ Limited Edition 1-5 ตัวแค่ผลิตแค่คานครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วไม่ผลิตอีกเลยเป็น Limited Edition
อ้าวก็คือจัดเราจะเรียกว่าทำของ limited ทุกรอบที่มีงานแล้วกัน
ใช่ครับ
ให้คนได้สะสม
ใช่และ1เดือนมีแค่ครั้งเดียวครับ
แล้วก็สติกเกอร์ที่สำคัญสติกเกอร์ที่เราให้ไป
ครับ
สะสมไว้นะครับอย่าให้หาย
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมารวมมันจะมี Limited Edition สำหรับ300 Garage แฟนคลับครับ
นี่เป็นไงฉะนั้นนี่กระซิบบอกแล้วนะอย่าให้หายนะ
นะฮะ ใครที่ได้ ถ้าใครที่ดูอยู่อยากได้มันมีคนที่บอกว่าได้เสื้ออยากให้เซ็นให้ด้วยเซ็นให้นะฮะเซ็นให้เราไม่เว้นเราไม่รับเซ็นในเช็คอย่างเดียว
ไป ขออย่างเดียวอย่ายื่นเซ็กมาให้
นะฮะ ใช่ครับ
เราไม่เซ็นอย่างเดียว
นะฮะวันนี้สำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เปิดบริการทุกวันสำหรับท่านใดที่อยากจะมาได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมแชมป์300ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ผมแจ๊ค 300สวัสดีครับ
สปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องไล่ตาและเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแถมไม่อีก200,000